ปรุงแล้วครับบัดนี้ กับหน้าของทัวร์ครับคลิป แมงนางำ นี่ครับ
แมงนางำ
จะใส่อันนี้ลงไปครับ
ใส่แมงตูรีลงไปแล้ว
หมูย่างไปเอาตะไคร้ไอ้ไป
บ่
นี่เอาตะไคร้มาแล้วนี่
คนละหุ่น
ใส่ตะไคร้พร้อมบ่
โอ้ยตะไคร้บ่ใส่บ่ได้เลยนี่
กับข้าวบ่
แม่น
แกงหน่อไม้ส้มครับโอ้แกงแมงระงำใส่
แมงระงำครับ
ใส่ตะไคร้พร้อม
แม่น น้อยน้อยตะไคร้ไหมพี่หน่อย หัวยิงไข่
ครับแมงระงำ
ครับ ครับพี่ให้
มันกินได้เทศกิน
นี่ครับ
อุ้ยหอมหน่อไม้ส้มดีว่ะ
หอมมีเลย
หน่อไม้ส้มไม่เลี้ยงน้องกันบ่นี่
ทำลายตับโคตร
จะเข้ารูกันเลย
แต่ว่ามันเป็นแต่นุ่มดีวะเขาว่า
แม่น นี่ครับ
สีน้ำแกมไล่มาในกระบอกสีน้ำหรอก
อันนี้เพราะว่ามันแข็งเพราะว่าต้มโดนก่อน
มันบ่แข็งหรอก
แข็งเว้ยอีดีเพื่อน
ถ้าต้มโดนแมงระงำมันสิเซามันบ่
บ่บ่เกี่ยวกัน
ใบแมงลักที่ใส่
ทุบๆให้พี่หน่อยหน่อย
ใบแมงลักที่ใส่หมดเลย
ทุบๆใส่เขียงให้พี่หน่อย
บอกว่ามันบ่เอาส่วนมากคือลงกินคือกระแตน
เอา
เดี๋ยวคุยกันก่อน ซิมก่อนเลยสัน
โอ้ยท่านใส่ผงสดอยู่แล้ว
บ่
ยาว
เออแม่นอีหลีว่ะท่านใส่ผงชูรสอยู่
ไม่อายไม่ได้ไม่อายไม่ได้
เอาทุบๆเลย
จ้อยจ้อยดูเลยนะ
โอ้ย
ทุบตะไคร้
รู้สึกว่าที่บอกกันไม่รู้เรื่องไง
โอ้โหตะเคียงผมย่างไปเคียง
คนเนี้ย
นี่แหม่อันอะไรไหมเออ
นี่ครับ
ยัง
คลิปต่อไป
เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เตรียมการไว้
แมน ขอโทษหลายๆท่านผู้ชมผู้ฟัง
หมดเลยเหรอ
เออกำลังโอ้ยมีดเทียบตีนแล้ว
เหลืออยู่เหลืออยู่
ตัดมาบัดนี้ ตัดมาเทื่อละสามข้อ
เจอมีดของแท้แล้วที่นี่
เป็นไงมันมีด้านเมีย สมมติฝนเนี่ยเทื่อ
ต้องบาดมือ
นี่ครับ
เอาละว่าญาติเมียบ่ได้เลยดังบาดนั่น
มีด้านเมียเพิ่นว่านะมีด้านเมีย
วันนี้เดี๋ยวนี้ก็ยานเลย
เออสุรุงกูละสุว่าอยู่สองคนสุรุงกูอย่างเดียว
มาเถินหันเด็กตอนอยู่นี่
เราให้กินอยู่บ่
เอาลงบนรถ
เอียงล่ะคือแตกตุบๆเลย
ลงลงเดี๋ยวเอาเดี๋ยวออกกัน
เออเอาหรอกบ่ใส่สำเนียงมันดับเขาได้แล้วนี่ครับ นี่ครับ
ตกปลาเหมือนดีวะ
นี่ครับใส่ลงไป กล้องยังคือสายหน้าสายหลังแท้ปฏิว่าวินอีกนะท่านผู้ชมกันเลย ควรไหม
โอ้งามแล้วปรุงปรุงปรุง
ปรุงเลยบัดนี้
ปากไหม
ชูรสชูรสหน่อยชูรส
นี่ออกมาแล้วนี่ แซ่บหรอวะใส่ผงชูรส
แม่งกูว่าแล้วว่ะ
เป็นไง
ปิดสูตรด้วย
เข้มบ่มึง
ใส่ยัง
ใส่ปลา
กูลืม
โอปลา
น้ำมัน
เข้มอยู่แล้ว
เนี่ยกินให้หยัง
บอกแล้วให้ต้ม
นะครับ
ไปเบิ่งเอา
ถ่ายไปทางอื่น
บอกแล้วให้ต้มวะ ยังดอกใส่กูซิมมันกันนะ
หั่นเลยเหรอ
น้ำปลาบ่ต้องเลย
บ่ต้องคือว่า อันนี้ก็มีเกลืออยู่แล้วในอันหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มเข้มเขาเจ้าเฮ็ดไว้จนแข็งสิยังนุ่ม
หน่อไม้ส้มสิมีเกลืออันใด
หอยอย่างมา
แล้วเขาเอิ้นหน่อไม้เค็มตัว
จังได๋เพื่อน
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ตีแน่จักหน่อยได้เฮาจะว่าแซ่บอย่างเดียวเด้
แซ่บแซ่บฉันจะออกรสเข้ม
เดี๋ยวครับลองนาย ออนทัวร์กันครับ
เออไข่มดแดง เอาไข่มดแดง
โอ้มันดีกว่าแล้วงาม
มันมันให้แบบ
มัน
ถ้าต้มอีกจักหน่อยบ่ให้มันแข็งนี่
ตีเลยก็เลยนี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ ปากว่าละมือถึง
เฮ้ย เฮ้ย
ลุกขึ้นเตะไอ้โซ่โซ่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดท้ายเขาใส่ผักอีตูลงไป
เนาะ เอาไปเถอะ
เดี๋ยวกูจับให้ มันจังสิหอม
ยางว่องก็มีแล้วใส่ไปน้ำมัน
พอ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  ฮะปง เอา เออคนละหูกันเลยเฮา เอา เอ้ย นี่ครับ เสร็จสับ
โอ้สวยดีว่ะแมงระงำกับหน่อไม้ส้มแซ่บบักคัก
แซ่บบักคัก
พวกแมงระงำมาคือแมงระงำสวย
ชิมอีกชิมอีก
บ่มีผู้ใดว่านำเลย
เติม เดี๋ยวถ้าตอนกินนะครับบัดนี้
สุดยอด
เดี๋ยวไว้ก่อนคลิปนี้ครับ
ทำท่า
ถ้าตอนกินครับบัดนี้